สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับ อยู่กับผมในช่อง JPlay เอ็กซ์ ไนน์ สำหรับคลิปนี้เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่อง สิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับเกม gta ภาคที่ หก แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่อง JPlay เอ็กซ์ ไนน์ เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับคำเตือนสำหรับคลิปนี้ เนื้อหาภายในคลิปอาจจะเป็นเพียงแค่ทฤษฎี หรือความคาดเดาของผู้เล่นก็เท่านั้น เพราะฉะนั้นโปรดรับชมคลิปนี้เพื่อความบันเทิงและไม่ดราม่านะครับโอเคครับผมเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับ หลังจากที่ทางค่าย Rockstar ได้ปล่อยเกมภาคที่ ห้า ออกมาอย่างเกม gta v ที่ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง มีรายได้ยอดขายถล่มทลาย แต่ทางค่ายก็ได้ทิ้งระยะเวลาห่างมาค่อนข้างที่จะหลายปี เกือบนับจะสิบปีแล้ว ก็ยังไม่มีวี่แววที่จะมีภาค หก ออกมาสักที แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าทาง Rockstar ได้เริ่มวางโปรเจกต์เกม gta ภาคที่ หก ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง และเริ่มโปรเจกต์จริงจังเมื่อปี สองพันสิบห้า เพราะตลอดระยะเวลาค่ายก็ได้ให้ความใส่ใจกับเกมอื่นของค่ายอยู่ อย่างเช่นเกม Red Dead Redemption ภาค สอง ที่เพิ่งออกมาเมื่อปี สองพันสิบแปด ซึ่งนั่นก็แปลว่าทาง gta ภาคที่ หก นั้นได้เริ่มวางโปรเจกต์ก่อน gta ภาคที่ ห้า ยังไม่ได้ออกวางจำหน่ายซะอีกครับ เพราะ gta ภาค ห้า ได้เริ่มวางจำหน่ายเมื่อปี สองพันสิบสาม แถมยังมีข่าวด้วยครับว่าทาง gta ภาคที่ หก นั้นจะมีอายุเวลาการสร้างราวๆนับ สิบ ปี ซึ่งนั่นก็แปลว่าถ้าหากเกม gta ภาคที่ หก นั้นได้เริ่มสร้างเมื่อปี สองพันสิบสอง ไม่แน่เราอาจจะได้เล่นเกมภายในปีหน้าหรือปีถัดไปนั่นเองครับ แต่ถ้าหากทางค่ายได้เริ่มทำเกมเมื่อปี สองพันสิบห้า เราอาจจะต้องรอยาวไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ถึงปี สองพันยี่สิบหก เลยก็ว่าได้ เรื่องราวต่อมาก็จะเป็นเรื่องราวของ map หรือ Secret Location ใหม่ภายในเกม ซึ่งสำหรับเรื่องนี้ก็มีหลายข้อมูลมากๆครับที่ออกมาพูดว่ามีเมืองนู้นเมืองนี้ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในเกม gta ภาคที่ หก แต่ก็เคยมีข่าวครับว่าทาง Rockstar จะเดินทางไปหยิบดินแดนซากุระหรือประเทศญี่ปุ่นเข้ามาเป็นแผนที่ใหม่ภายในเกม แต่น่าเสียดายนะครับที่ฝั่งผู้เล่นอย่างเรานั้นไม่มีโอกาสได้เห็นเมืองสวยๆของประเทศญี่ปุ่นอยู่ภายในเกมแล้วเพราะทางค่ายได้ยกเลิกโปรเจกต์นี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สาเหตุก็เพราะว่าทางรายละเอียดของซอกตึกและเส้นทางของถนนดูค่อนข้างที่จะซับซ้อนเกินไปที่จะถูกนำมาใส่เป็นแผนที่ใหญ่ภายในเกม ทาง Rockstar ก็เลยตัดสินใจวางโปรเจกต์นี้ไปนั่นเองครับและเมืองที่จะเข้ามามีบทบาทในเกมภาคที่หกผมพูดไปทุกคนอาจจะไม่เซอร์ไพรส์เพราะเมืองที่จะเข้ามามีบทบาทในภาคที่ หก นั้นมันก็คือเมืองที่มาจากเกมภาค Vice City นั่นเองครับแถมตัวเกมก็จะเล่าเรื่องย้อนกลับไปในปี เจ็ดสิบ ถึงปี แปดสิบ ซึ่งถ้าใครนึกไม่ออกนั้นก็ให้เราลองย้อนกลับไปเล่นเกม gta ภาค Vice City ครับแต่นอกจากเมือง Vice City นั้นก็จะมีเมืองใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามา ซึ่งเมืองที่ว่านั้นเป็นเมืองที่อยู่ในพื้นที่ของประเทศบราซิล ซึ่งอาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน ความหมายก็คือตลอดทุกภาคของเกม gta ก็จะมีเนื้อที่หรือพื้นที่ที่ติดกันที่เราสามารถเดินทางไปทางรถก็ได้ แต่เกม gta ภาค หก อาจจะเป็นไปได้ที่จะมีการแบ่งพื้นที่เราอาจจะต้องเดินทางไปอีกหนึ่งเมืองโดยการใช้เรือหรือไม่ก็เครื่องบินเท่านั้นแถมในยุค เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ นั้นก็เป็นยุคค่อนข้างที่จะโบราณหน่อยครับซึ่งนั่นก็แปลว่า gta ภาคที่ หก นั้นจะไม่ได้ดำเนินเรื่องเกี่ยวกับปัจจุบันแต่จะย้อนเวลากลับไปที่อดีตนั่นเองครับส่วนผู้เล่นบางกลุ่มก็อาจจะไม่พอใจกับสิ่งนี้เพราะตลอดเวลาการรอมาหลายปีก็อยากจะให้ทางตัวเกมนั้นดูทันสมัยมากขึ้นตามยุคสมัยของโลกปัจจุบัน แต่ถ้าทางตัวเกมนั้นได้ย้อนกลับไปเล่าเรื่องในอดีตอาจจะเป็นไปได้ที่ตัวเกมนั้นจะมีกระแสฮิตหรือยอดขายหรือยอดผู้เล่นน้อยลงก็เป็นได้ ส่วนข่าวที่บอกว่าจะมีเรื่องราวของการย้อนเวลาเข้ามาอยู่ในเกม ข้อนี้ผมคิดว่าไม่ค่อยจะเป็นไปได้สักเท่าไหร่ ส่วนท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงนั้นสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ ส่วนเรื่องราวต่อมาก็คือเรื่องราวของตัวละครภายในเกม นั่นก็คือตัวละครหลักหรือตัวละครที่เราจะได้รับบทผู้เล่นนั่นเองครับ อย่างเช่น gta ภาค ห้า ภาคล่าสุดนี้ก็จะมีตัวละครให้เราได้เลือกเล่นถึง สาม ตัวเลย อย่างไมเคิล แฟรงกิน และเทรเวอร์ ส่วนเกมภาคที่ หก นั้นก็จะมีตัวละครให้เราได้เล่นเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น แถมอายุของตัวละครก็จะอยู่ราวๆประมาณ ยี่สิบห้า ปีถึง สามสิบ แถมตัวละครที่เราจะได้เล่นนั้น จะยังเป็นตัวละครผู้ชายเหมือนเดิมครับ จะไม่ใช่ตัวละครผู้หญิงอย่างที่ข่าวล่ำลือออกมา เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับเกม gta ภาคที่ หก แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าอาจจะเป็นเพียงแค่ทฤษฎี หรือการคาดเดาของผู้เล่นก็เท่านั้น แต่ก็จะมีความเป็นไปได้สูงสำหรับบางเรื่องที่จะเข้าไปมีบทบาทภายในเกม gta ภาคที่ หก ก็เป็นได้ครับ ความจริงแล้วก็จะมีรายละเอียดยิบยิบย่อยๆเกี่ยวกับเกมภาคที่ หก ออกมาเยอะแยะมากมาย แต่สำหรับคลิปนี้ผมหยิบมาเพียงเท่านี้เองครับ ส่วนใครที่อยากจะรู้รายละเอียดมากกว่านี้ นั่นก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมครับ ถ้ากระแสตอบรับดี ผมก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกับช่อง เจ เพลย์ เอ็กซ์ ไนน์ เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และก็ช่องทางการ donate จะอยู่ที่หน้าจอหรือด้านล่างคลิปเลยนะครับ สามารถ donate กันเข้ามาได้ตามกำลังใจที่ทุกคนอยากจะสนับสนุนกันเข้ามาเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ